ใครที่ยังอินฟุตบอล เจ็ด คน ต้องนี่เลย AOASHI นี่คือมังงะฟุตบอลที่โคตรจะฟุตบอลที่สุดที่เคยอ่านมาเลย ปกติการ์ตูนฟุตบอลมันก็จะแนวท่าไม้ตายหรือพลังพิเศษใช่ไหมะแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เลย มันเน้นสมอง แท็กติก และการวางตำแหน่ง แบบที่โค้ชสมัยใหม่เขาสอนกันจริง ๆ เลยนะ เรื่องมันเริ่มจากอาชิโตะเนี่ยแหละ เด็กบ้านนอกที่รักบอลมาก มีพรสวรรค์พิเศษคือการมองเห็นภาพรวมสนาม เห็นทุกอย่างในหัว แต่โดนโค้ชจับให้ไปเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กหรือกองหลังริมเส้น แทนที่จะเป็นกองหน้า แล้วนี่คือความพีค คือมังงะมันจะสอนแกให้เข้าใจว่าการเล่นฟูลแบ็กในยุคนี้อะมันไม่ได้มีแค่การวิ่งขึ้นลง แต่มันคือการสร้างเกมรุกจากแดนหลัง มันคือการใช้สมองเพื่อสร้างสามเหลี่ยม support ให้เพื่อนร่วมทีม คือถ้าแกดูบอลพรีเมียร์ลีกหรือ ยู ซี แอล อยู่แล้วนะ อ่านเรื่องนี้แล้วแกจะเข้าใจการเล่นของนักเตะอย่างลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นเลย แล้วรู้ป่าวว่าคนแต่งคือใคร คืออาจารย์ยูโงะโคบายาชิ ซึ่งแกเป็นคนที่พิถีพิถันกับการนำศาสตร์ความรู้มาใช้ในมังงะมาก ๆ ทำให้ฉากในเรื่องมันมีเหตุผลทางแท็กติกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เขียนไปงั้น และที่สำคัญคือเรื่องนี้มันกำลังปังสุดๆ anime ซีซั่นหนึ่งทำโคตรดี ภาพโคตรสวย แล้วก็ยืนยันซีซั่นสองมาแล้วด้วยนะ กำหนดฉายปี สองพันยี่สิบหก ส่วนมังงะก็กำลังจะจบในเล่ม สี่สิบ แต่ยังมีภาคแยก Brotherhood ให้ตามต่อ สรุปง่ายๆเลยนะเพื่อน ถ้าแกอยากเป็นคอฟุตบอลที่ไม่ได้แค่ดู แต่ดูอย่างเข้าใจ AOASHI คือทางออก ไปหา anime มาดู หรือมังงะมาอ่านด่วนๆ แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์แท็กติกกัน